สวัสดีครับ อยู่กับจารย์ฮายกระจายเรื่องนะครับ EP นี้ผมจะพูดถึงเควิน เคเลเฮอร์ผู้รักษาประตูมือ 2 ที่แฟนบอลลิเวอร์พูลรักมากที่สุด ในเกมฟุตบอลนะฮะที่เปลี่ยนไปด้วยชื่อเสียงและแสงไฟ การแย่งชิงตำแหน่งลงสนาม ถือว่าเป็นเรื่องที่มันธรรมดามากๆของเกมลูกหนังครับ แต่มีนักเตะอยู่จำนวนไม่น้อยที่สปอตไลท์เนี่ยไม่ค่อยสาดส่อง ไม่ได้พูดถึงจากสื่อมากนัก รวมถึงแฟนบอลเองเนี่ยก็ไม่ค่อยกล่าวถึงด้วย ถึงกระนั้นนะครับกลับมีนักเตะที่กลายเป็นหัวใจฮะแฟนบอลเดอะค็อปเนี่ยรักมากๆ ซึ่งแน่นอนครับหนึ่งในนั้นคือเควิน เคเลเฮอร์หนึ่งในผู้รักษาประตูที่ช่วยให้ลิเวอร์พูลเนี่ยคว้าแชมป์มาแล้วหลายรายการ ถ้าพูดถึงเคเลเฮอร์นะครับชื่อเสียงของเขาอาจจะไม่ได้โด่งดังระดับโลกนะฮะอาจจะไม่ได้ลงเล่นทุกสัปดาห์ หรือแม้แต่ตำแหน่งมือหนึ่งเนี่ยก็ไม่อาจเอื้อมถึง เพราะว่ามีชายที่ชื่อว่าอลิสันเบเกอร์เนี่ยเป็นนายด่านระดับ world class ขวางทางอยู่ ต่อให้เคเลเฮอร์จะดีแค่ไหนก็ยากมากครับที่จะก้าวผ่านไปได้ แต่ว่าหลายปีที่ผ่านมาครับที่เคเลเฮอร์สวมเสื้อลิเวอร์พูลตั้งแต่เป็นเยาวชนในศูนย์ฝึกเมลวูดจนกระทั่งพัฒนาฝีมือตัวเองจนก้าวขึ้นมาติดทีมชุดใหญ่ได้สำเร็จ เขาคือภาพของความพยายามที่ไม่มีวันยอมแพ้ครับเขาไม่เคยปริปากบ่นแม้ว่าจะต้องนั่งเป็นตัวสำรอง ไม่เคยอิดออดเวลาโดน drop ไม่เคยแสดงอาการไม่พอใจครับในสิ่งที่หลายคนมองว่าไม่ยุติธรรม แต่เชื่อไหมครับว่าการกระทำของเขาเนี่ยมันกลับตรงกันข้าม ทุกครั้งที่เคเลเฮอร์ถูกเรียกใช้งาน เขาทำหน้าที่ครับด้วยความสงบนิ่งและเยือกเย็น เป็นนายทวารที่วางใจได้อยู่เสมอ เคเลเฮอร์คือนายทวารที่แฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ยหลงรักอย่างไม่มีเงื่อนไข เพราะว่าเขานะครับไม่เคยทำให้แฟนบอลต้องผิดหวังเลย ไม่ว่าจะเป็นเกมลีกเกมคาราบาวครับหรือว่าแม้แต่ค่ำคืนที่เต็มไปด้วยแรงกดดันในยามที่ไม่มีอลิสันเบเกอร์ยืนเฝ้าเสา เคเลเฮอร์นะครับแสดงให้เห็นว่าเขาคือฟันเฟืองชิ้นสำคัญของสโมสรครับเขาลงสนามโดยที่ไม่รู้เลยว่าเกมต่อไปเนี่ยจะได้ลงเล่นอีกหรือเปล่า เพราะฉะนั้นครับทุกวินาทีที่เคเลเฮอร์ได้โอกาสเนี่ยเขาต้องทำให้มันสมบูรณ์แบบมากที่สุด แต่นั่นแหละครับงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาอยู่เสมอ เพราะล่าสุดนะครับเคเลเฮอร์ได้ประกาศอำลาสโมสรลิเวอร์พูลที่เขาอยู่มาทั้งชีวิตไปแล้วเรียบร้อย ไม่ใช่เพราะหมดรัก แต่ว่าเคเลเฮอร์ครับต้องการโอกาสที่จะได้เป็นตัวเองอย่างเต็มที่ และได้เป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งที่เขาเฝ้ารอมาทั้งชีวิต ซึ่งเบรนท์ฟอร์ดมอบโอกาสนั้นให้กับเคเลเฮอร์สำหรับผมนะครับการย้ายของเคเลเฮอร์ไม่ใช่การหนีปัญหาครับแต่มันคือก้าวไปข้างหน้าด้วยหัวใจและวิถีของนักฟุตบอล เคเลเฮอร์นะครับได้มีการโพสต์อำลากับสโมสรที่เขาอยู่มาตั้งแต่เด็กคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษมาคว้าแชมป์ฟุตบอลถ้วยมาเคเลเฮอร์ครับบอกว่าผมอยู่กับลิเวอร์พูลตั้งแต่เป็นเด็ก 16 ปี จากนั้นอีก 10 ปีต่อมา ผมไม่เคยฝันเลยว่าจะเดินทางมาถึงขนาดนี้ การมีโอกาสได้เล่นให้กับสโมสรแห่งนี้ เป็นสิ่งที่เขาไม่เคยมองข้าม ความทรงจำทั้งหมดจะติดตัวเขาตลอดไป ตั้งแต่การลงสนามเกมแรกไปจนถึงการคว้าถ้วยรางวัล ผมรักทุกช่วงเวลาที่ได้อยู่กับลิเวอร์พูลขอบคุณทุกคนที่สโมสร ตั้งแต่สตาฟโค้ชโค้ชของเขารวมไปถึงเพื่อนร่วมทีม ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ทุกๆคนช่วยเคเลเฮอร์เป็นเคเลเฮอร์แบบในทุกวันนี้ ส่วนแฟนบอลครับเคเลเฮอร์บอกต่อว่าขอบคุณสำหรับการ support ที่ยอดเยี่ยมตลอดหลายปีที่ผ่านมา รู้สึกได้ถึงความรักที่ดีอยู่เสมอ และมันมีความหมายต่อเขามากๆ เขาจะมีพื้นที่ในหัวใจให้กับลิเวอร์พูลอยู่เสมอครับ และเมืองแห่งนี้ก็เช่นเดียวกัน ขอบคุณทุกคนและขอให้ทุกคนโชคดีกับอนาคต ผม จะไม่มีวันเดินเดียวดายอย่างแน่นอน นี่แหละครับคือสิ่งที่เคเลเฮอร์ได้โพสต์อำลาลิเวอร์พูลเอาไว้ สุดท้ายนี้ครับก็อยากจะอวยพรขอให้เคเลเฮอร์นะฮะประสบความสำเร็จทุกอย่างที่เขาเลือกเดินต่อจากนี้ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนครับ ชื่อของเขาจะยังคงอยู่ในความทรงจำและหัวใจของเดอะค็อปเสมอไป บางครั้งครับฮีโร่ไม่จำเป็นต้องยืนอยู่กลางเวที แค่ยืนอยู่เงียบๆข้างหลัง แล้วพร้อมปกป้องทุกคนในวันที่ไม่มีใครเห็น และนี่แหละครับคือเรื่องราวของเควินเคเลเฮอร์ผู้รักษาประตูจริง ๆ แล้วมันคือมือหนึ่งได้เลยนะครับที่แฟนบอลลิเวอร์พูลรักมากที่สุด ผมเชื่อว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนจะคิดถึงนายทวารคนนี้จากนี้และตลอดไปครับ และนี่คือเรื่องของจารย์ฮากระจายเรื่องนะครับที่พูดถึงเควินเคเลเฮอร์ก็สคริปต์นี้นะครับขอบคุณน้องบีเบลกุนเนอร์ด้วยนะฮะยังไง EP หน้าเดี๋ยวมาเจอกันนะครับ วันนี้จารย์ฮาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ